พระลักษมีคือเทวีแห่งความงดงาม ความร่ำรวย และความอุดมสมบูรณ์ พระองค์มักประทานความสำเร็จในการประกอบกิจการ การเจรจาต่อรอง การทำมาค้าขาย การประกอบธุรกิจทุกสาขา ตลอดจนประทานโภคทรัพย์ เงินทอง สมบัติ แก่ผู้หมั่นบูชาพระองค์ และประกอบความดีอยู่เป็นนิจ พระแม่ลักษมี ผู้ศรัทธาจะถือกันว่าเป็นเทพสตรีผู้อำนวยโชค มีน้ำพระทัยเมตตาปราณีอยู่เป็นนิจ เป็นตัวอย่างแห่งนางที่งามตลอดทั้งรูปและกริยามารยาท มีวาจาเปี่ยมด้วยเสน่ห์และไพเราะ ทั้งถือกันว่าเป็นผู้นำมาซึ่งความเจริญทุกประการ นับกันว่าเป็นผู้อุปถัมภ์บรรดาสตรีทุกชั้น ส่วนรูปมักเขียนเป็นสตรีที่งามยิ่ง มีสองกรอย่างธรรมดา บางแห่งก็ว่ามีสี่กร สีกายเป็นสีทอง เสื้อทรงสีเหลือง นั่งหรือยืนบนดอกบัว และมือถือดอกบัว พระแม่ลักษมีมักจะอวตารไปเป็นชายาของพระวิษณุหรือพระนารายณ์ผู้ดูแลรักษาโรคอยู่ทุกครั้งไป เช่น พระวิษณุอวตารเป็นพระราม พระแม่ลักษมีก็ตามไปเกิดเป็นพระนางสีดา ในปางกฤษณาวตาร พระวิษณุอวตารเป็นพระกฤษณะ พระแม่ลักษมีก็ไปเป็นพระนางรุกกมินี หรือพระนางราธาเทวี ในปางปรสุรามาวตาร ก็ไปอวตารเป็นพระแม่ธรณี ในปางวามนาวตาร ก็อวตารไปเป็นพระนางกัมมลา คติความเชื่อถือเกี่ยวกับพระแม่ลักษมีในเมืองไทยอาจเห็นว่าไม่พบมากนัก นอกจากปรากฏในวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ที่เสด็จอวตารลงมาเป็นนางสีดาในรามาวตาร ซึ่งเป็นชนวนเหตุของการรบระหว่างทศกัณฐ์กับพระราม พระลักษมีมีกำเนิดจากฟองน้ำ ในคราวเทวดาและอสูรกวนเกษียรสมุทรทำน้ำอมฤต จึงได้นามว่าชนทิชา หรือเกิดแต่น้ำ กสีราบทิดลยา ลูกสาวแห่งทะเลน้ำนม ในขณะที่ผุดขึ้นมานั้น นั่งมาในดอกบัว และมือถือดอกบัวด้วย จึงมีอีกนามหนึ่งว่า ปัทมาหรือกมลา แต่ในคัมภีร์วิษณุปุราณะจะกล่าวไว้ว่า พระแม่ลักษมีเป็นธิดาของพระฤาษีภฤคุกับนางชยาติ